ผมจะให้คุณผู้ชมดูสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้เข้าไปดูในมือถือของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะตกใจก็ได้นะครับปึ๊บ และในนี้ก็คือพื้นที่หน่วยความจำในมือถือของผมนั่นเองนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันใช้หน่วยความจำเยอะที่สุดในเครื่องผมก็คือแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูครับปึ๊บพอเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าในมือถือของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะแสดงผลเหมือนผมครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Line มันใช้หน่วยความจำเยอะที่สุด อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ และนั่นก็คือสาเหตุที่เรามาคุยกันในวันนี้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้าแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมีเนื้อหาบางส่วนที่ใช้หน่วยความจำของเครื่องครับ นั่นก็คือแชท Line นั่นเองครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าแชท Line ต่างๆ ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Line ของเราเนี่ยมันใช้พื้นที่ในเครื่องของเราในการจัดเก็บนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการลบแชท Line ครับซึ่งมันจะมีการลบอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ อันแรกก็คือการลบแบบรายแชทครับ ส่วนอันที่2เนี่ยเป็นการลบทีเดียวลบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่มีแชทเยอะมากๆ แล้วขี้เกียจมาไล่ลบทีละแชทนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราลบแชทในแอปพลิเคชัน Line กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้พื้นที่หน่วยความจำของแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมันลดลงหรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ของเราเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบแบบรายแชทกันก่อนนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่หัวข้อแชทครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาในห้องแชทแล้วนะครับ ในกรณีที่เราอยากลบเป็นรายแชทนะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ 3 จุดบริเวณมุมขวาบนตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ โดยเมนูที่เราจะใช้นะครับก็คือจัดการข้อความนั่นเองนะครับ เมนูแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเลือกเข้ามาในจัดการข้อความแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติ๊กเลือกได้เลยครับ ว่าจะลบห้องแชทไหนบ้างนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมติ๊กเลือกข้อความแชทที่ต้องการลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมมาสังเกตที่เมนูด้านล่างครับ มันจะมีปุ่มลบกับปุ่มไม่แสดงนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มลบได้เลยครับ ปึ๊บจากนั้นพอเราคลิกที่ปุ่มลบแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะบอกเราว่าเมื่อลบประวัติแชทแล้วจะไม่สามารถเรียกหรือว่ากู้คืนได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมั่นใจว่าต้องการลบแน่นอนนะครับ ให้มาคลิกที่ปุ่มลบได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ข้อความแชทที่เราติ๊กเลือกลบเนี่ยก็จะหายไปแล้วครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูวิธีการลบแชทแบบลบทีเดียวกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างแชทไลน์ของผมเนี่ยมันมีเป็นร้อยข้อความเลยครับคุณผู้ชมจะให้ผมมาลบทีละแชทเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ เอาละครับ อันดับแรกเนี่ยเราไปที่หน้าหลักกันก่อนนะครับ ปึ๊บหลังจากที่เข้ามาในเมนูหน้าหลักกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เมนูตั้งค่าฟันเฟืองบริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในเมนูตั้งค่าแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงไปนะครับ เข้าไปที่เมนูแชทนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาในเมนูตั้งค่าแชทแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีหัวข้อประวัติตรงนี้ครับ และเมนูที่เราจะใช้ในการลบแชททั้งหมดนะครับ ก็คือลบประวัติแชททั้งหมดนี่เองนะครับ ในกรณีที่เราอยากลบแชททั้งหมดทีเดียวเลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาถามเพื่อยืนยันนะครับ ว่าถ้าลบแชทนี้ไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเอากลับมาดูได้อีกนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าจะลบเราก็กดที่ปุ่มลบได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมมันเร็วมากๆครับ เดี๋ยวเรากลับออกไปดูหน้าห้องแชทของเรานะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมหายเกลี้ยงหมดเลยครับ ขึ้นแค่รายชื่อเพื่อนที่เราเคยคุยไว้นะครับ ข้อความต่างๆ หายหมดเลยนะครับ พอเราเข้าไปเช็คเนี่ยไม่เหลือเลยสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม และสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมันมีขนาดการใช้หน่วยความจำลดลงหรือเปล่านะครับ เราก็จะไปดูพื้นที่จัดเก็บของเครื่องเรานั่นเองนะครับ เมนูนี้เลยนะครับปึ๊บหัวข้อแอปพลิเคชันนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าแอปพลิเคชัน Line ของเราเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยใช้หน่วยความจำถึง 5 กิกเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราลบประวัติแชททั้งหมดแล้วนะครับ มันใช้เพียงแค่ 940 เมกนั่นเองนะครับ แปลว่าพื้นที่หน่วยความจำที่มันใช้เนี่ยหายไปถึง 4 จิกเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เจอปัญหาหน่วยความจำเครื่องเต็มอยู่ตอนนี้นะครับ ลองเช็คดูครับว่าแอปพลิเคชัน Line ของคุณเนี่ยใช้หน่วยความจำเยอะเกินไปหรือเปล่าแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมรับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ